ทีมเดียวกันต้องไปอยู่ฝั่งเดียวกันดิ
เอาได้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 เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ
เฮ้ยอายุมันอัด
เดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึง อัดแล้วอัดแล้ว
ถามจริงเลย
อัดแล้วอัดตั้งแต่3 2 1แล้ว
เอามึงถ่ายหนามึงเกลือเลย
เอาละ อัดแล้ว ถ่ายแค่ในเกม
เริ่มเกม
เอาถ่ายเริ่มแล้วมาไปเบาเสียงด้วยเฮ้ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เบาเสียงด้วยเบาเสียงด้วย ใครว่าเอสบอก
คิว
เอาเรียกแล้ว
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
โอ้โห ไม่เห็นใช่ไหม โอ้นี่ยังมันเป็น
เดี๋ยวเรา โอ้โคตรเล่นเฮ้ย
Double 6
ลูกเต๋าใครวะ ของไข่เล็กโปอัด
6
เอ้ยอย่าคิดอย่าเอาคูณห้าอย่าคิด
บอกแล้ว
เขาบอกคำเดียวว่าอย่าคิด
นะบนเท้าทีมชนะ
นั่นน่ะ
Double 10
โอ้สรุปกูคนสุดท้ายเขาเลยใช่ไหมเนี่ย
8
วิ่ง ลงไป
เสี่ยงดวง
เดี๋ยวเร็วๆโจมตีเลยไหม อือเป็นไงเรา
เจ็บปวดครับ
เจ็บปวด
Double 6
เฮ้ยใครเสียงเกมใครดังๆเบาดิเบา
Double 10
เบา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 
เสียงเบา
จัดงานเทศกาล 7
เอาแล
โอ้โห้
ว เฮ้ยพี่ยูอย่า
เฮ้ยเราต้องรีบได้ก๊อฟอะ
ตาฉันแล้ว
พี่ยูโมนะ
โอ้แม่งแลกว่ะ
11
โอเคลื่นละ
นั่นได้คูณละ 6 4 11
5
เอาแล้ว
สวยแพ้แน่นอนเออคูณห้าเลยแน่เกินไปมั้ง
double ดีกว่า ไม่ double ครับน่ะมีดูดตังครับตอนนี้
6
พี่ดูดตังค์ครับ
มีดูดตังตอนนี้
เฮ้ยเอาไอคิวก็ไปก่อนคิวเดี๋ยวเขาได้คูณห้าเอง
มีดูดตัง
9
เรียบร้อยครับโอ้เรียบร้อยแล้ว
ตาฉันแล้ว
เอา3 3กดจิกเดียว
เดี๋ยวไอไม่เอาคู่ขี้ว่าลืมเลย
5
ไม่เป็นไรห้าก็ห้า เอาเมืองไหนดีว่าคิว เอาเมืองเจ้าของเขาอะทำอะไรเมืองเขา
เอาคูณเอาคูณอ๋อแม่งนี่
จัดงานเทศกาล
3M ครับคูณ6 3M ครับ
เฮ้ยฉลาดยังวะ
เฮ้ยเสียงดังนะเนี่ยใน YouTube มันเสียงดังนะเนี่ย เอาเข้าไปแล้ว เฮ้ยใครวะ
แม่นั่งเพื่อนพี่บอก
เมนครับหาที่นั่งเลยครับ
นั่งมานั่งนี่มานั่งนี่โตจะไป
11
เฮ้ยใครตกเอา
ไม่นั่ง
เจ๋งอะ
มาโอ้โหแบ็กกันเด้งเฉย
ที่ถูกตาฉันแล้ว
มันแล้ว
ไหนวะอยู่ตรงไหนวะ
Double 12
Double เสียบ2
ตาฉันแล้ว
แล้วก็เสียบ 3
เงียบเงียบที่คิวปล่อยเขาเงียบ
Double 6
ก็พอใจไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
สามเราคูณสาม
Double
อุ้ย
10
เอาเข้าคุกเลยอะไรวะ ไม่เป็นไร
6
ตานี้ตาเดียวนะที่ลงให้ คลิปเดียวเท่านั้นแหละ
10
Break 4
ไปด้วยกันนะเอง
อยู่รายการอะไรนะ
เราไปด้วยกันนะ
9
อะไรวะมัน A บวก5เนี่ยอยากลองดูดตังค์เขาดูอ่ะ <laughs> มันจะได้เท่าไหร่
ตาฉันแล้ว
ไปดูดเงินเขาสักหน่อยบ้า
5
เอา5ก็ใช้ได้
สีเหลือง
อ๋อครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้
ม่วง
เราก็อยู่กับ ใครบ้างนะลืมละ
ม่วง
Double 6
ลืมชื่อมันแล้วนะครับ
เดี๋ยวบอกเอาไว้เดี๋ยวบอกเอาไว้
ไอ้ไฮได้สีเหลือง
คือผม อยู่เกมเมอร์คนเดิม
6
ทั้งปีทั้งวัน
โอ้ย
ไอ้ไฮก็ได้คันสีเหลือง
อุ้ยหมาใต้ตีนเด็กคุก
7
เฮ้ยพวกนี้พูดถึงท่านผู้ชมเมื่อไรเล่นกันอยู่สบายเลยนะ
สวัสดีท่านผู้ชม
เฮ้ยเราไม่มาดาเสียงก็ได้เสียงก็ได้เสียง
10
ปุกกะปุกกะ
เฮ้ยมึงเอาคูณสามมึงกูแหว
โตตึกตึกตึก
เอาโกแล้ว
ตาฉันแล้ว
ไอ้สร้างสามหลังให้กูอะ
4
นานขอสี่ได้สี่
ไม่นะ
อะไรอ้าวแบ็คการ์ดเด้งครับโอ้โห
เตือนครับดังนี้
ถึงที่แล้ว
ดับเบิลแป๊บ
เฮ้ยแบ็คการ์ดเด้งได้ไงวะ
9
เย่
แม่งแปลกใจชิบหายเลย เฮ้ยเอ็งเอาคูณ 3 ดีไหม
ก็ขอเก่าพอ
เอาคูณ3ไหม
9
นั่นแหละสุดยอดไปเอาก้อก่อน
เอาก็ตรงไหนกัน
เอาก้อก่อนถ้าเผื่ออดได้
เอาสี่ละ
9
ขอตังค์หน่อย
อันนี้อะไรวะนี่ความทัด
ตาฉันแล้ว
720 ทีครับตามคำขอ
7
นั่นแหละประมาณนั่นแหละ
เฮ้ยเอ็งเอาไปเมืองไหนเมืองไหนเมืองไหน
แล้วพี่ยูก็ไปเอาเด้อ
เมืองไอ้นี่เนาะ
พี่ยูไปเอาเมืองนี่อย่าคิวไปเอาเกาะโอเค
โอเค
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 9
ของกูได้เนี่ย
ถ้าเผื่อวันอื่นที่เขากินรถถ้าเผื่อมึงไม่เห็นหรอก
เออ
โอเค ไอคิวไปก่อนเลยใช่ไหม
เกาะครับเกาะ
เอาเร็วๆดีครับ
แล้วพี่ยูก็ไปนะครับเกาะ
โอ้ย
เฮ้ยทำไมไม่ทำงานวะคิวไปแล้วใช่ไหม
5M
23M
5M
เออเนี่ยคิวไปละ
8
อ๋อ
มึงรู้ไง 5M
เดี๋ยว
แล้วก็ตาพี่ยู
ตาฉันแล้วที่
จะ
ยอมเลย
ต้องการเลย
คิวแล้วใช่ไหม
อย่า
มึงรู้ได้ไง 5M
ก็ 5M
ไปแล้วคร
ใช้
ใช้
ับ
การป้องกันไหมใช้การไม่นะ
การเลยใช้การเลย
ให้การหนังฟ้าครับ
เลือกพื้นที่แล้ว
ซื้อต่อครับ คูณ3ครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวไปลงก่อน โอเคจบละ โอเคเอาจบละเดี๋ยวรับของขวัญ
มาเลยมาเลย
ไป
รับของขวัญเสร็จจะลงละ
อะไรเดี๋ยว เฮ้ยไม่เสียบแคท
เด็กครับ